When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
มาดูข้อที่4เปิดหนังสือเรียน นะคะหน้าที่31มาดูข้อที่4นะคะในวันนี้เดี๋ยวก็จะทำข้อ4ข้อ5ข้อ9ข้อ11ดูซิว่าจะได้สักกี่ข้อนะคะ จุดหมายหรือเป้าหมายวันนี้ ข้อ4ข้อ5ข้ออะไรคะ99ข้อ11ถ้าไม่ทัน ว่าไง กันบ้าน ดูโจทย์เลยค่ะ โจทย์อยู่ในหนังสือเรียนแล้วตอนนี้หน้าที่ของนักเรียนนะคะให้อ่านแล้ววิเคราะห์เดี๋ยวเว้นเนื้อที่ไว้ลอกทีหลังอย่ามัวนั่งลอกต้องการฝึกให้นักเรียนอ่านและวิเคราะห์ให้เป็นโดยเฉพาะต้องเขียนสัดส่วนให้ได้ นักเรียนทราบแล้วว่าโจทย์มันอยู่ในหนังสือตอนนี้ยังไม่ต้องโจทย์ ให้นั่งอ่านแล้วก็วิเคราะห์ก่อน ทุกคนนะคะ อ้าวดูมาช่วยกันดู ช่วยกันวิเคราะห์ บอก ร้านค้าขายส่ง ต้องการขายสินค้าให้ได้จำนวนมาก จึงประกาศแถมสินค้าให้แก่ลูกค้าในอัตราซื้อ7แถม2นะคะหมายถึงว่าซื้อ7ชิ้นแถมกี่ชิ้น2ชิ้น บอกถ้าติ๊กต้องการสินค้าทั้งหมดนะคะเขาต้องการทั้งหมดเท่าไหร่คะ711ชิ้น ติ๊กต้องซื้อสินค้าจำนวนกี่ชิ้นและได้รับของแถมกี่ชิ้น นะคะเขาบอกร้านเนี่ยประกาศนะคะ แถมสินค้าให้แก่ลูกค้าในการซื้อถ้าซื้อ7แถม2นะคะซื้อ7ชิ้นแถม2ชิ้น ตอนนี้ติ๊กเนี่ยต้องการเท่าไหร่คะ711ชิ้น711ชิ้นนี้รวมทั้ง ของที่ซื้อและของที่แถมถูกไหมคะ เพราะว่าที่เขาต้องการทั้งหมดเนี่ยคือ711ชิ้น711ชิ้นเนี่ยเวลาไปซื้อมันได้ทั้งที่ซื้อและทั้งที่แถมรวมแล้วเป็น 711ตอนนี้เวลาที่นักเรียนจะเขียนอัตราส่วน นักเรียนก็ต้องดูสิ่งที่โจทย์ให้มา สิ่งที่โจทย์ให้มาที่นักเรียนทราบคืออะไรคะ สิ่งที่นักเรียนทราบจากที่โจทย์ให้มาคืออะไรคะ สินค้าทั้งหมด สินค้าทั้งหมดคือ 711 ชิ้นที่ต้องการใช่ไหมคะ ที่ต้องการเนี่ยคือ 711 ชิ้นทั้งหมด แต่ในการซื้อสินค้าก็ซื้อไง ซื้อ 7 แถม 2 เพราะนั้นได้ทั้งหมดกี่ชิ้น กี่ชิ้น ซื้อ 7 แถม 2 เนี่ยได้ทั้งหมดกี่ชิ้น 9 ชิ้น 9 ชิ้นนะคะ ซื้อ 7 ชิ้นแถม 2 ชิ้นก็คือทั้งหมดกี่ชิ้น 9 ชิ้น ตอนนี้เขาถามว่าต้องซื้อกี่ชิ้น แล้วถึงจะได้ต้องซื้อกี่ชิ้น แล้วแถมกี่ชิ้น รวมแล้วได้เท่าไหร่คะ 711 อันนี้คือทั้งอะไรคะ ทั้งหมด เพราะนั้นก็ต้องหาทั้งหมด ทั้งหมดคือกี่ชิ้น ทั้งซื้อทั้งแถมกี่ชิ้น 9 ชิ้น คือซื้อ 7 แถม 2 ก็เป็นกี่ชิ้น 9 ชิ้น แต่ก็ถามว่าต้องซื้อสินค้าจำนวนกี่ชิ้น เพราะนั้นเราต้องการทราบว่าต้องซื้อสินค้าจำนวนกี่ชิ้น ถูกไหมคะ ถ้ารู้ว่าซื้อสินค้ากี่ชิ้น รู้ไหมว่าได้ของแถมเท่าไหร่ รู้เอาไปทำไม เอาไปลบออกจาก 711 เพราะมันทั้งอะไรคะ ทั้งหมด เพราะนั้นสิ่งที่ยังไม่รู้คือต้องซื้อสินค้ากี่ชิ้น ก็กำหนดว่าต้องซื้อสินค้ากี่ชิ้น A ชิ้น A ชิ้น A ชิ้น นะคะ ซื้อสินค้า A ชิ้น ต่อ สินค้าทั้งหมดที่จะได้คือเท่าไหร่คะ เพราะนั้น มาเริ่มมาดูในอัตราส่วนที่เขาบอกว่าต้องซื้อกี่ชิ้น 7 ชิ้น ในทั้งหมดกี่ชิ้น ไม่ใช่ ซื้อ 7 ชิ้นในทั้งหมดกี่ชิ้น 9 ชิ้น เพราะว่าแถม 2 ใช่ไหมคะ เราก็ได้ว่าต้องซื้อกี่ชิ้น A ชิ้น ในทั้งหมดกี่ชิ้น 711 ชิ้น ต้องหัดวิเคราะห์ ว่าอันนี้มันคือซื้อทั้งหมด แล้วก็อัตราส่วนมันก็ต้องทั้งหมดก็คืออะไรคะ 9 เพราะนั้นซื้อกี่ชิ้นล่ะ 7 ชิ้น ต่อกี่ชิ้นล่ะ 9 ชิ้น แล้วจำนวนซื้อกี่ชิ้นล่ะ A ชิ้น ต่อทั้งหมดกี่ชิ้นล่ะ นะคะ เห็นไหมต้องหาอัตราส่วนให้ได้ 2 อัตราส่วน แล้วมาเขียนในอะไรคะ ในรูปของสัดส่วนก็คือมีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะนั้นสิ่งที่จะต้องเขียนก็คือซื้อต่อจำนวนต้องการทั้งหมดถูกไหมคะ อัตราการซื้อสินค้าต่อการแถมเป็น7 ต่อ 2 ซื้อ7ชิ้นแถม2ชิ้นรวม9ชิ้นทำไมเราต้องหา9ชิ้นเพราะ9ชิ้นมันเป็นทั้งอะไรคะทั้งหมดทั้งซื้อทั้งแถมเพราะว่าโจทย์กำหนดทั้งหมดมา711เพราะนั้นเราก็ต้องหาทั้งหมดเหมือนกันนะคะ อัตราการซื้อสินค้าต่อกันได้สินค้านะคะทั้งหมดเป็น7ต่อ9เห็นไหมการซื้อ ต่อการได้ทั้งหมด ที่เราหาการซื้อต่อการได้ทั้งหมดเพราะว่าโจทย์เขากำหนดทั้งหมดมาให้คือ711แล้วก็ถามว่าจะซื้อได้จะต้องซื้อเท่าไหร่นะคะเราก็กำหนดสิ่งที่ต้องการซื้อให้เป็นตัวแปร ที่เราหาทั้งหมดงงไหมคะทำไมต้องหาทั้งหมดเพราะเขากำหนดสินค้าทั้งหมดมาให้ว่าต้องการทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ711ชิ้น หรืออีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้เขียนคืออะไรคะ กำหนด สินค้าที่ซื้อเป็น A ชิ้น เร็วนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องมานั่งลอกโจทย์นะคะเสียเวลาเดี๋ยวไปลอกทีหลัง ความจริงนักเรียนเข้าใจนะไปทำเองก็ได้นะ ต่อไป ให้จำนวนการซื้อสินค้าเป็น A ชิ้นคือสิ่งที่โจทย์ให้หานะคะ โจทย์ให้หาสองอย่างคือทั้งซื้อทั้งแถมนะคะเราเอาซื้อเราก็หาแถมได้ถ้าเราหาแถมก็ หาซื้อได้ แล้วแต่ว่าเราจะกำหนด A เป็นอะไรถ้าเรากำหนด A เป็นซื้อเราก็ได้ของเราก็หาของแถมได้พอค่านะคะซื้อออกมาถ้าเรากำหนด A เป็นของแถมนะคะพอได้ค่า A ออกมาเราก็หาซื้อได้เหมือนกัน นะทำได้ทั้งนะคะหลายรูปแบบแล้วแต่ ถ้านักเรียนเอาของแถมตรงนี้ก็ต้องเป็น2ต่ออะไรคะ2ต่อ9ถูกไหมแต่ถ้านักเรียนเอาเป็นซื้อก็ต้องเป็น7ต่อ9แล้วแต่ ให้จำนวนการซื้อสินค้าเป็น A ชิ้น เราก็เขียนสัดส่วน นะคะ จำนวนซื้อสินค้าต่อจำนวนต้องการสินค้าทั้งหมดจำนวนซื้อสินค้าต่อจำนวนสินค้าทั้งหมดอันนี้จำนวนซื้อสินค้า7ชิ้นจะได้ทั้งหมด9ชิ้นเพราะซื้อ7แถม2นะคะต้องการทั้งหมด711ชิ้นเพราะนั้นต้องซื้อ A ชิ้น นะเพราะว่าซื้อเท่านี้แล้วมันจะได้ของแถมด้วยรวมทั้งหมดมันก็จะได้711นะคะ เราก็คูณไขว้แก้สมการ บอกแล้วนะคะเราทำได้หลายรูปแบบเพราะนั้นเวลาสอบนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นว่าทุกคน นะคะแสดงวิธีการเหมือนกันเพราะนั้นใครอาจจะกำหนดตรงนี้ก็ได้ว่าให้จำนวนของแถมเป็น A ชิ้นก็ได้นะ9ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจาก2เป็น9นะคะ ถ้าเป็นของแถม คูณไขว้9คูณ A 9A นะคะ711คูณด้วย7ต่อไปเอา9มาหารทั้งสองข้าง เอา9หาร711ได้เท่าไหร่ เร็วค่ะ9อะไร9หาร711ได้เท่าไหร่9 1 9 9หาร71ได้เท่าไหร่ ถามว่า9หาร71ได้เท่าไหร่แค่นี้ก่อน9 7 63ก็6 5 4เอง9 7 63เหลือเศษ63 3ลบ11เนี่ยเหลือเท่าไหร่8เป็นอะไร เหลือ1อีกตัวเป็น81 9อะไร99นักเรียนพยายามไปท่องสุคูณนะคะเพราะนั้น9หาร711ได้ อ้าว ตัดทอนกันไปเมื่อกี้เนี่ยลืมแล้วเท่าไหร่79อ้าวลืม ได้79 9763ไงเหลือ8เป็น81 99 81ก็คือได้79อะไรนักเรียนตัดทอนไปแป๊บเดียวงงลืมละเอา79คูณ7นะ เนี่ยข้อเสียของนักเรียนตอนนี้ก็คือเรื่องของสุคูณนะคะ สงสัยครูต้องให้มานั่งท่องสุคูณกันแล้ว เอา97ไปคูณ7หรือเอา7ไปคูณ97ได้ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ เนี่ย9763 7963 7749ได้553พอได้แล้วว่าซื้อสินค้าต้องซื้อสินค้าเท่าไหร่คะ553ชิ้นแสดงว่าได้ของแถมเท่าไหร่ ทำไง เอาอะไรไปลบ ฮะเอา711ไปลบเหรอนักเรียนพูดให้ถูกนะการพูดกับการเขียนมันไม่เหมือนกันนะคะ เอา711ตั้งลบด้วย553ไม่ใช่เอา711ไปลบ553ความหมายผิดกันนะคะ ต้องถ้าจะเอานั่นนักเรียนจะบอกว่า711ต้องบอกว่าลบด้วย 553ไม่ใช่ภาษาพูดกับภาษาเขียนไม่เหมือนกันเขียนแบบนั้นใช่แต่เวลาพูดไม่ใช่แบบนั้นความหมายมันจะผิด เพราะนั้นนะคะ ได้แล้ว A คือสินค้าที่ต้องการซื้อสรุป เพราะนั้นจะต้องซื้อสินค้าทั้งหมด553ชิ้นนะคะและได้รับของแถม711ลบด้วย553เวลาเขียนเงี้ยถูกแต่เวลาพูดไม่ใช่ว่าเอา711ไปลบ553ไม่เหมือนกันนะคะถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่า711ลบด้วย553ภาษาพูดกับภาษาเขียนบอกแล้วไม่เหมือนกัน ได้158นะถ้าใคร กำหนดให้ A เป็นสินค้าที่ได้แถมก็จะเขียนอัตราส่วนว่า2ต่อ9แล้วก็ A ต่อ711ค่าออกมาตรงเมื่อกี้เนี่ยค่าออกมาก็จะได้158ก็158ไปลบ711ก็จะได้553เห็นไหมคะจะใช้วิธีไหนก็ได้คำตอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นซื้อ553ชิ้นแถม158ชิ้นรวมแล้วมันก็จะได้711ชิ้น ผ่านนะคะ พอรู้สึกว่านักเรียนเสร็จแล้ว เริ่มมีเสียง ต่อไปดูข้อที่5ข้อที่5นี้ไม่ยากเลยลองทำเองดูซิ มาตราส่วน ที่ใช้เขียนแผนที่แผ่นหนึ่งเป็น1เซนติเมตรต่อ250กิโลเมตรนะคะเวลาเขียนแผนที่ก็ต้องใช้มาตราส่วนคือย่อลงมานะคะเขาบอก1เซนเนี่ย แทนระยะทางจริงๆเนี่ย250กิโลเมตร นะคะ ระยะทางระยะ1เซนติเมตรในแผนที่เนี่ยแทนระยะจริง250กิโลเมตรถ้าระยะระหว่างเมือง2เมืองในแผนที่เป็น 3.6 เซนติเมตร จงหาระยะทางระหว่างเมืองทั้งสองเมืองนี้สิว่ามันเป็นระยะจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ยากไหมเนี้ย อันนี้ไม่ยากเลย อัตราส่วนแรกได้อย่าง อะไรต่ออะไร1ต่อ250 1เป็นระยะในแผนที่250เป็นระยะทางจริงอ่ะ จงหาระยะทางระหว่างเมืองสองเมืองอันนี้ให้หาระยะทางจริงเพราะนั้นเรากำหนดอะไร ระยะทางจริงของเมืองสองเมืองเท่าไหร่ให้เป็นเท่าไหร่ A กิโลเมตรอะไรที่ไม่ทราบไงคะกำหนดให้เป็นตัวละตัวแปรเขาบอกจงหาระยะทางระหว่างเมืองสองเมืองเราก็บอกว่าให้ระยะทางระหว่างเมืองสองเมืองเป็น A กิโลเมตร เราก็ได้แล้วได้อีกหนึ่งอัตราส่วนอะไรต่ออะไร คิดให้ดีก่อน เมื่อกี้เราอะไรก่อนระยะในแผนที่ต่อระยะจริงเพราะนั้นอีกอัตราส่วนก็ต้องเหมือนกันคือระยะในแผนที่ต่อระยะจริงบอกแล้วมันต้องอยู่ในลำดับเดียวกัน นะเวลาจะพูดอะไรคิดหน่อยนะคะนักเรียนไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะ ต้อง นึกด้วยนะคะว่า เราต้องการอะไรต่ออะไรเห็นไหมเขาเปรียบเทียบอะไรต่ออะไรต้องจำด้วย เราก็นำมาเขียน มาตราส่วนที่ใช้ในมาตราส่วน ที่ใช้เขียนแผนที่แผ่นหนึ่งเป็นเซนติเมตรต่อระยะทางเป็นกิโลเมตรเป็น1ต่อ250ถ้าใครไม่อยากเขียนหน่วย นะคะก็ทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันซะก็ได้แต่เวลาตอบนะ ก็ต้องเปลี่ยนอีกเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นระยะระหว่างเมืองสองเมืองในแผนที่เป็น 3.6 ระยะทางจริงเป็นเท่าไหร่คะ A กิโลเมตร ให้ระยะระหว่างเมืองสองเมือง A กิโลเมตร เห็นไหมเราก็จะได้อัตราส่วน2อัตราส่วนแล้วอัตราส่วนแรกเขากำหนดมาแล้ว1ต่อ250นะคะ ระยะในแผนที่เป็นเซนติเมตรต่อระยะทางจริงเป็นกิโลเมตร1ต่อ250ในแผนที่ 3.6 เซนติเมตรระยะทางจริงเป็น A กิโลเมตรเพราะนั้นอัตราส่วนก็ได้อีกหนึ่งอัตราส่วนแล้วเราก็มาเขียนอะไรสัดส่วนอย่าลืมว่ามันต้องอยู่ในลำดับเดียวกัน นะคะ ลำดับเดียวกันคือข้างบนอัตราส่วนแรก จำนวนแรกของอัตราส่วนทั้งสองอัตราส่วนนะคะต้องเหมือนกันก็คือเป็นระยะในแผนที่ ส่วนจำนวนหลังทั้งสองอัตราส่วนก็เป็นระยะจริง สิ่งที่นักเรียนต้องทำให้ได้นะคะก็คือนักเรียนต้องพยายามเขียนสัดส่วนให้ได้ อ่ะ โอ้ยมาก่อนเลย แสดงว่าอันนี้คุณไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อ่ะ1ต่อ250เท่ากับ3ต่อ A เอ้ย 3.6 ต่อ A ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าสัดส่วนเห็นไหมคะสองอัตราส่วนนะคะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลาง1ต่อ250เท่ากับ 3.6 ต่อ A อันนี้เป็นระยะในแผนที่นี่ระยะในแผนที่นี่ระยะจริงนี่ระยะจริง แล้วก็คูณไขว้เห็นไหมคูณ1คูณ A ได้ A อันนี้ง่ายมากเลยเพราะนั้นก็เอา 3.6 ไปคูณกับ250ก็ตอบได้ละ ไม่ต้องหารเพราะ1คูณ A มันได้ A อะนะคะเพราะ A เท่ากับ 3.6 คูณ250ก็ได้คำตอบแล้ว คำตอบคือ เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ